สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้กบก็กำลังเตรียมตัวใส่เสื้อผ้าอุ่นๆหนาๆนะคะ ออกไปข้างนอกค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อสิบองศานะคะ ทุกคน มือกบเย็นเลยค่ะ วันนี้ไม่มีแดด อากาศครึ้มทั้งวันเลยค่ะ เป็นวันหยุดของเบลเยียมค่ะ วันหยุดพิเศษ ก็คือเป็นวันที่เอ่อเอ่อคนที่เขามีครอบครัวที่เอ่อได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ที่เขามีหลุมฝังศพนะคะ มีสุสานนะคะ เขาจะต้องเอาดอกไม้ไปวางไว้ที่หน้าหลุมศพเพื่อเป็นการสักการะนะคะ แล้วก็สำหรับครอบครัวของกบเนาะ ครอบครัวของคุณสามีนี่นะคะ เอ่อ ที่จริงพ่อของสามีก็เพิ่งตายไปนะคะ แต่ว่าครอบครัวของคุณสามีเนี่ยไม่ได้เป็นคาทอลิกค่ะ แล้วก็ไม่ได้เก็บร่างของเอ่อพ่อปู่เนี่ยนะคะ ไว้ใต้ดินนะคะ เขาเอาไปเผาค่ะ แล้วก็เอาผงกระดูกเนี่ยโรยไปแล้วนะคะ ไม่ได้เก็บไว้ในสุสาน ครอบครัวของสามีกบก็เลยไม่ได้มีธรรมเนียมเอาดอกไม้ไปไหว้นะคะ แต่เวลาที่กบเห็นดอกไม้ที่เขาเอาไปไหว้นะคะ ตอนนี้ตามตลาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี่คือมีแต่ดอกสวยๆค่ะ แต่กบไม่รู้ว่าเราสามารถพูดได้ไหมนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะถือก็ได้ค่ะว่าไม่ให้พูดว่ามันสวยหรือไม่สวยนะคะ แล้วก็สามีกบก็ชวนออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าแกบอกว่าอากาศมันมืดมันครึ้ม เอ่อ อากาศในบรรยากาศในสวนเนี่ยมันไม่สวย <laughs> แกก็เลยชวนกบออกไปข้างนอกค่ะ ไปไหนก็ได้นะคะ แต่ เอ่อ แต่ก็คือพอมันเป็นวันพิเศษ หยุดหยุดพิเศษแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นวันหรือจะเป็นวันอาทิตย์เนี่ย ทุกที่มันปิดหมดเลยค่ะ <laughs> ห้างสรรพสินค้าเขาก็ปิดนะคะ ปิดวันอาทิตย์ด้วยค่ะ ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็ปิด ก็จะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่เปิด เปิดปกติเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรานะคะ อันนั้น อันนั้นเปิดอยู่ แต่ว่าใครจะไปเดินเล่นในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นอีกที่หนึ่งก็คือที่ขายอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว ใครก็จะไม่คงจะไม่มีใครไปเดินเล่นมั้งคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ สามีก็เลยคิดว่าฉันจะไปไหนดีวะ ดูค่ะทุกคน ทั้งๆที่กบก็ไม่ได้ขวนขวายที่จะออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่ากบยังถักเสื้อกันหนาวยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ เอ่อ ยังไม่ได้ตัดต่อวิดีโอเลยนะคะ มันก็เลยยัง ยังมีภาระอยู่ แต่ว่าคุณสามีเขาทำงานมาทั้ง ทั้งอาทิตย์ไงคะ แล้วเขาก็ไม่อยากจับเจ้า ไม่อยากอยู่กับบ้าน คือออกไปไหนก็ได้ อา- อาจจะออกไปหาอะไรกินมาดื่มอะไรเงี้ย แต่มันก็ยังมีรีสอร์ท เออไม่ใช่ มีร้านอาหารบางร้านที่เขาเปิดอยู่ค่ะ เราก็เลยจะไปหาอะไรดื่มอุ่นๆ ช็อกโกแลตร้อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลานะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็คือเพราะว่าอันดับแรกสามีจะพาไปเนเธอร์แลนด์ค่ะวันนี้ <laughs> เราจะออกไปเนเธอร์แลนด์ค่ะ ไป outlet นะคะ ที่นั่นจะมีร้านค้าเปิดค่ะ วันพิเศษเขาก็เปิดค่ะ แล้วเขาก็เปิด ตั้งแต่ สิบโมงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเลยค่ะฉะนั้นมันก็จะมีร้านขายแบรนด์เนมเนาะขายของแบรนด์เนมเยอะแยะไปหมดมันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่เราไปเดินเล่นไปเดินอะไรเฉยๆนะคะก็เลยจะไปดูกระเป๋า <laughs> กระเป๋าสะพายสักอันนึงเพราะว่ากบไม่มีกระเป๋าแบบเล็กๆที่สะพายเป็นกระเป๋าเป้กระเป๋าเป้ซากาโดนะคะกระเป๋าเป้ข้างหลังสักอันนะคะเพราะว่ากบซื้ออันถูกๆที่เมืองไทยมาแล้วมันขาดนะคะกบก็เลยอยากได้เป็นอันเล็กๆสักอันหนึ่งเพราะว่ากบมีแต่กระเป๋าสะพาย crossbody กระเป๋าเล็กๆด้านข้างแบบนี้นะคะกบอยากได้กระเป๋าข้างหลังโอเคถ้างั้นก็เลยตกลงกันจะไปที่นี่ละค่ะ Outlet แล้วก็จะไปกิน <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่กบชอบมากที่นี่นะคะ Outlet ของเนเธอร์แลนด์เนี่ยกบชอบกินไส้กรอกเยอรมันค่ะดูค่ะว่ามันเป็นการผสมผสานเชื้อชาตินะคะคนไทยอยู่เบลเยียมไปเนเธอร์แลนด์ไปกินไส้กรอกเยอรมัน <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคนตอนนี้สามีกบก็ไปพบลูกค้าอยู่นะคะที่จริงอ่ะเขาจะไม่ทำงานวันที่เป็นวันหยุดแบบนี้ค่ะแต่ว่าออพอดีลูกค้าเขาอาจจะไม่ใช่คาทอลิกนะคะเขาก็เลยไม่ไม่ไปงาน วางดอกไม้นะคะ เขาก็เลยนัดคุณสามีว่าขอไปดูบ้านวันนี้ <laughs> สามีกบก็เลยโอเคค่ะ ที่จริงการดูบ้านน่าจะไปดูวันที่อากาศสดใสแดดส่องมันจะได้เห็นสวนเห็นเห็นอะไรแบบภาพสวยๆนะคะ แต่สามีกบบอกว่าถ้าลูกค้าเขาต้องการก็เลยจะไปหน่อยปกติแล้วถ้าการที่จะไปดูบ้านหรือทำอะไรในวันพิเศษแบบนี้ต้องจ่ายพิเศษนะคะแต่ว่าสามีกบเป็นคนที่แบบ ง่ายๆอะไรก็ได้ <laughs> ก็เลยโอเคไหนๆก็ไม่ได้ทำงานแล้วแล้วก็ยิ่งมีคนมาดูบ้านเยอะๆเราก็จะเผื่อจะได้มีโอกาสขายบ้านได้ใช่ไหมคะสามีกบก็เลยไปพบลูกค้าก่อนค่ะหนึ่งรายแล้วก็จะกลับมารับกบแล้วก็กลับไปที่ เอาเลทกันค่ะไปค่ะทุกคน
ทั้งสองข้างทางที่เราขับรถไปนี้นะคะ ต้นไม้เขาเปลี่ยนสีค่ะทุกคนสีสวยมากดูด้วยตาเปล่านะคะ แต่ในภาพที่อยู่ในกล้องเนี่ยมืดมืดค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีแสงแดดนะคะ ตรงนี้จะติดกับเยอรมันค่ะ แล้วก็จะเป็นป่าทุกคนดูสิคะ ตรงนี้จะเป็นป่าเห็ดค่ะ ซึ่งไกลจากบ้านกบมากขับรถมานี่แบบเอ่อสองชั่วโมงได้ถึงจะมาถึงป่าเห็ดนะคะ คิดดู ดูสภาพบ้านเมืองค่ะ เงียบเหงามาก แดดก็ไม่มีอึมครึมค่ะ ทุกคนดูสิคะ พอเราเริ่มเข้าเขตประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เราก็จะเห็นรถบ้านค่ะ เยอะมาก เดินมาได้สักครึ่งทางค่ะ ก็จะมาเจอร้านขายไส้กรอกนะคะ เป็นไส้กรอกเยอรมันที่กบชอบมากินค่ะ
นี่นะคะเราได้กินแล้วไส้กรอกเยอรมันที่เราชอบครั้งนี้เราไม่มีขนมปังนะคะเขามีแบบเซตๆแบบนี้ให้เลยค่ะ
มาดูบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็จะมีผู้คนมาเยอะยิ่งกว่าเดิมค่ะ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีค่ะทุกคน ตอนนี้ร้านค้าส่วนใหญ่ในนี้นะคะ เขาเริ่มจัดร้านให้เป็นบรรยากาศเหมือนคริสต์มาสแล้วค่ะ ทุกมุมเลยนะคะ มีการใส่ไฟประดับแสง ให้ดูแบบสวยงามค่ะ กับต้นไม้จริงๆเลยนะคะ ใบเหลืองๆส้มๆเนี่ย ถ่ายรูปได้ทุกมุมค่ะ แถมแบรนด์ แบรนด์เนมเยอะมากค่ะทุกคน แต่ว่าคนก็เยอะด้วยค่ะ แต่ละแบรนด์เนี่ยคือต่อแถวยาวมากนะคะ ดูมุมนี้ค่ะ สีสันสวยมาก ตัวนี้ก็จะดูว่าเราอยู่ตรงไหนไปตรงไหนนะคะ เพราะว่าที่นี่ใหญ่มากๆค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวยเนาะ กบก็ไม่ได้พาทุกคนเข้าไปดูในร้านนะคะ พาดูรอบๆดีกว่าค่ะ เขาประดับไฟสวยมากเลยค่ะ ตามอาคารนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ ที่ยุโรปเขาเริ่มจัด เอ่อ ร้านค้าแล้วก็เมืองต่างๆ ให้มีสีสันเหมือนกับคริสต์มาสแล้วนะคะ ดูค่ะกบก็จะไม่ให้ทุกคนดูหน้าคนนะคะ ดูไฟค่ะ ดูไฟ ดู ดูแสงค่ะ สวยมากๆค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินค่ะ วนอยู่ในนั้นตั้งหลายรอบค่ะ หาทางออกไม่เจอ <laughs> มันมีทุกซอยเลยนะคะ ดูค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เขาก็จะมีตู้สำหรับจ่าย เอ่อ ที่จอดรถ จ่ายค่าจอดรถค่ะ อัตโนมัติสามีกบก็กำลังงงนะคะว่าเสียบรูไหน <laughs> จ่ายรูไหน เพราะมันแต่ละเครื่อง แต่ละครั้งที่มากบก็ไม่ได้อยู่เครื่องเดิม แล้วก็มันก็ไม่เหมือนเดิมด้วยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องแบบเครื่องยาวๆ อีกเครื่องในตึกมันจะเป็นเครื่องใหญ่ๆ เครื่องที่ใช้เงินสดก็มีนะคะ วันนี้ก็กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ